ค่ะวันนี้ก็มางานเปิดตัว Hydro Booster ตัวใหม่นะคะ กับคุณหมอปิงปองนะคะ ใครที่มีปัญหาใต้ตาคล้ำหรือไม่อยากให้มันโป๊ะเป็นก้อนกลัวการฉีดฟิลเลอร์ก็สามารถลองตัวนี้ได้นะคะ
สวัสดีครับ นี่น้องก้อยใจนะครับวันนี้จะมาเป็นเคสที่ผมจะทำการเติมใต้ตาให้
เป็นเรื่องใต้ตาตรงนี้คล้ำแล้วก็แบบเหมือนลึกเข้าไปด้วย
น้องก้อยใจเนี่ยยังไม่เคยฉีดอะไรมาก่อนเลยใช่ไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยเลือกเป็นตัวนี้ให้ครับเพราะว่าจะเป็นครั้งแรกที่เขาจะได้ไม่ต้องกลัว เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคนไข้หลายคนที่เคยเติมฟิลเลอร์ใต้ตาไปเนี่ยมักจะเกิดปัญหาเป็นก้อนเป็นลำขึ้นนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเป็น Pure Hya ร่วมกับมีกลีเซอรอลเนี่ยบอกเลยว่าใต้ตาของกอยใจเนี่ยจะดูเต่งตึงแล้วก็สวยขึ้นแน่นอน เราก็ทำเสร็จแล้วนะน้องกอยใจเป็นยังไงบ้างเจ็บไหมเอ่ย
คุณหมอมือเบามากเลยค่ะแบบเจ็บน้อยมากเลยนี่เป็นครั้งแรกยังรู้สึกว่าครั้งหน้าต้องมีอีกแน่ๆเลยค่ะ
ยินดีมากเลยครับเดี๋ยวอาจจะต้องดูแลน้องกอยใจในส่วนที่เหลือต่อนะครับต้องบอกก่อนครับว่าตัวนี้ไม่ใช่ฟิลเลอร์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการคาดหวังให้ volume มันโดนเติมเยอะๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางออกเขาแต่มันก็จะเหมาะสำหรับคนไข้ที่แก้ volume ที่มันหายเล็กๆน้อยๆอย่างน้องกอยใจอย่างน้อยก็ทำให้มันดูสดใสขึ้นไม่เป็นก้อนไม่เป็นลำลองยิ้มดูน้องกอยใจ เห็นไหมไม่เป็นก้อนเดี๋ยวฝากตัว Hydro Boost ไว้ด้วยนะผมว่าเป็นยังไงบ้างใครชอบงานผิวตัวนี้ก็เหมาะมากๆเลยครับใครมีปัญหาเรื่องใต้ตาตัวนี้ก็เหมาะที่สุดเลยครับผม